เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ คลังพร้อมจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามปกติช่วงรอยต่อของรัฐบาลนะคะ กระทรวงการคลังยืนยันช่วงรอยต่อรัฐบาลพร้อมจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามปกติดูแลสวัสดิการดูแลกลุ่มเปราะบางดันเงินเข้าระบบเศรษฐกิจตามข้อกำชับนายกรัฐมนตรีใช้จ่ายงบดูแลเศรษฐกิจตามกฎหมายให้ทำได้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ และส่วนนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แจ้งว่าขณะนี้กระทรวงการคลังได้เตรียมแผนการดูแลเศรษฐกิจในช่วงรอยต่อการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหลังจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคธุรกิจได้แสดงความกังวลว่า จะเกิดความล่าช้าในการบังคับใช้พระราชบัญญัติหรือพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนะคะทั้งนี้ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ร่วมกันขับเคลื่อนงานตามภารกิจแม้จะเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจต้องรักษาความต่อเนื่องของการฟื้นตัวทางด้านงบประมาณก็ให้ใช้จ่ายให้เป็นไปตามที่กฎหมายได้ทำได้ทางด้านงบประมาณก็ขอให้ใช้จ่ายให้เป็นไปตามที่กฎหมายให้ทำได้ และไม่กระทบต่อสวัสดิการของประชาชนกลุ่มเปราะบางนางสาวไตรสุรีแจ้งเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังได้เตรียมแผนงานสามส่วนที่จะขับเคลื่อนให้มีเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจในช่วงรอยต่อรัฐบาลนะคะในส่วนที่หนึ่งการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนรายจ่ายประจำและการปรับรายการที่เบิกจ่ายได้เร็วขึ้นจากเดิมที่เบิกจ่ายในช่วงท้ายปีงบประมาณให้มาเบิกจ่ายในช่วงต้นปีงบประมาณเช่น งบอบรมสัมมนาโดยในส่วนงบรายจ่ายประจำปีนี้นะคะวิธีการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดทางให้สามารถใช้จ่ายได้ ก็คือหากปีใดเกิดกรณีพรบงบประมาณรายจ่ายล่าช้า ก็สามารถใช้พรบงบประมาณปีก่อนหน้าในกรณีนี้คือใช้พรบงบประมาณปีหกหกไปพลางก่อนซึ่งการสามารถใช้จ่ายงบรายจ่ายประจำได้นี้จะรวมถึงงบสวัสดิการต่างๆเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะทั้งนี้กระทรวงการคลังย้ำว่าถึงแม้เกิดกรณีพรบงบประมาณ หกเจ็ด ล่าช้า จะไม่ส่งผลกระทบต่อการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากเป็นงบรายจ่ายประจำและมีเงินกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ส่วนที่จะชะลอไว้รอรัฐบาลใหม่จะมีเพียงบางส่วนของงบลงทุนใหม่เท่านั้น ส่วนที่สองที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้คือการเร่งรัดให้รัฐวิสาหกิจประมาณ ห้าสิบ แห่ง เร่งเบิกจ่ายเพื่อการลงทุนจากงบลงทุนของทุกแห่งรวมกันประมาณ ห้าแสนล้านบาท คาดว่าจะมีส่วนที่สามารถขยับการลงทุนได้เร็วขึ้น และเบิกจ่ายได้ก่อนนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนที่สามให้สถาบันการเงินของรัฐเร่งรัดการปล่อยสินเชื่อ ตามโครงการที่เคยได้รับอนุมัติให้ดำเนินการไปแล้ว ซึ่งยังเหลือวงเงินประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยนายกรัฐมนตรีได้กำชับว่าทุกหน่วยงานต้องขับเคลื่อนภารกิจไม่มีหยุดหรือใครเกียร์ว่างนะคะ เพราะประเทศต้อง เพราะประเทศจะต้องไม่หยุดเดินทั้งรัฐบาลรักษาการ และส่วนราชการต้องร่วมมือกันส่งงานไปยังรัฐบาลหน้าอย่างไร้รอยต่อ ซึ่งแผนงานที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความต่อเนื่องดังกล่าวนะคะ ที่จะสร้างทั้งเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และลดผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้สำหรับงบประมาณปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาอนุมัติจากครม.ไปแล้ว และรอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนการงบประมาณมีวงเงินกว่า สามจุดสามห้า ล้านล้านบาท โดยแบ่งเป็นรายจ่ายประจำ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท รายจ่ายลงทุน เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท รายจ่ายชำระคืนเงินกู้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง สามจุดสามเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ อัปเดตแล้วสบายใจได้นะคะ คลังพร้อมจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามปกติในช่วงรอยต่อรัฐบาลใหม่นะคะ